สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scoot-talk นะครับ กับพี่ตู้เวสป้ารัชดาครับ วันนี้จะพามาดูเวสป้ารุ่นหนึ่งเป็นรุ่นไฟกลม ซึ่งรุ่นไฟกลมเนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีทั้งหมดอยู่ 3 รุ่นหลักๆ จะมีรุ่น LX Primavera และ GTS วันนี้จะพามาดูรุ่น Primavera ซึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะขายดีอีกรุ่นหนึ่ง เพราะว่าเป็นรุ่นขนาดไซส์กลาง ถ้าเกิดเทียบไซส์ก็เท่ากับ Sprint นั่นแหละ แค่ว่าจะต่างกันตรงที่ว่า Sprint เขาจะเป็นไฟเหลี่ยมใช่ไหมแต่รุ่น Primavera นี่เขาจะเป็นไฟกลม แต่นอกนั้นเหมือนกันหมดใช้อะไรร่วมกันได้แทบจะทั้งคันเลย แต่โจทย์ของวันนี้ก็คือ Primavera มันมีอยู่ 2 รุ่น ซึ่ง 2 คันนี้เป็น Primavera เหมือนกัน แต่คนละรุ่น ไอ้รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่น Primavera 150 ST ST นี่ย่อมาจาก Standard ราคาจะอยู่ที่ 136,900 บาท ส่วนรุ่นด้านซ้ายมือเนี่ยไอเนี้ยคือให้มาจากโรงงานอย่างนี้เลยนะ ตัวนี้ชื่อรุ่นเขา Primavera S150 Touring Edition 3 เป็นตัวล่าสุดของ MY24 เลย เพิ่งเปิดตัวได้เดือนกว่าๆเท่านั้นเอง ราคาของรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ 142,400 บาท ซึ่งส่วนต่างของทั้ง 2 รุ่นนี้นะฮะจะอยู่ที่ 5,500 บาท เดี๋ยวจะพามาดูว่าไอ้ 5,500 บาทเนี่ยมันต่างกันตรงไหนบ้าง 5 จุดแตกต่างสำหรับ Primavera 2024 รุ่น Touring และรุ่น Standard เดี๋ยวจะขอไล่ตั้งแต่ข้างบนลงมาเลยนะครับว่าจุดแตกต่างทั้ง 5 จุดนี้มีตรงไหนบ้าง ที่เรามองเห็นชัดๆเลยนะครับก็คือ windshield แน่นอนครับคำว่ารุ่น Touring นี่หมายถึงรถเดินทางรถท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นต้องมี windshield เข้ามาด้วย ซึ่งสำคัญมากเพราะ windshield เนี่ยจะมีผลเวลาเราใช้ความเร็วสูงๆเวลาเราขับไปใช่ป่ะความเร็ว 80-90 อ่ะตัวเรานี่จะรับลมเต็มๆเพราะฉะนั้นหน้าอกเรานี่จะเป็นเหมือนว่าวเลย เราต้องคอยเอาตัวเราไปปะทะลมสู้ แล้วคราวนี้อะไรจะเกิดขึ้น เราจะเริ่มปวดตั้งแต่ข้อมือข้อศอกหัวไหล่บ่า เพราะว่าเราต้องเอาตัวเราเข้าไปโต้ลมใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดมันมี windshield ไอ้ windshield ตัวนี้เขาจะคอยปัดลม ไม่ให้เข้ามาปะทะที่ตัวเรา เขาจะปัดออกข้าง ปัดขึ้นบน ก็จะเข้าหมวกกันน็อกและเข้าหมวกกันน็อกไปเลย ซึ่งจะทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ปะทะลมโดยตรง บอกเลยว่าเดินทางไกลสบายกว่าเดิมเยอะ อย่างพี่ตู้เวลาไปเดินทางไกลนะ ถ้าไม่มี windshield ไม่ไป ถ้าจะให้ไปให้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปต้องใส่ windshield ให้ ไม่งั้นไม่เอา นั่นคือจุดที่ 1 ที่มันแตกต่าง ส่วนจุดที่ 2 ถ้าเรามองเห็นตรงนี้นะไอ้พวกขอบไฟหน้า ขอบตัวรถ ถ้าเป็นรุ่น standard เนี่ยจะเป็นโครเมียมทั้งคันจนถึงข้างหลังเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Touring เนี่ยจะตัดด้วยดำทั้งคันเหมือนกันไปถึงข้างหลังเลย ต่อไปจุดที่ 3 เห็นป่ะให้ดูชัดๆ ล้อเนี่ยใช้ลายเดียวกัน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว standard จะใช้ล้อแม็กสีเงิน แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่น Touring เนี่ยล้อก็ต้องเป็นสีดำเป็นแบบดำเงาแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์แปะมาให้ด้วย ตรงนี้อาจจะมองแปลกๆนะ แต่ว่าเวลาเราวิ่งอ่ะคนอื่นมองมาเนี่ยสติ๊กเกอร์ตัวนี้เวลามันเหวี่ยงมันสวยจริงๆนะเวลาอยู่บนถนนนะอันนี้จุดที่ 3 แล้วนะ ต่อไป จุดที่ 4 ก็คือเบาะทั้ง 2 รุ่นนี้จะคนละลายกัน ใช้หนังคนละตัวกัน แต่โครงสร้างฟองน้ำอะไรทุกอย่างภายในนี้เหมือนกันหมด คือสามารถเอามาสลับกันได้เลย ถ้าเกิดเป็นของตัว Standard เนี่ยเขาจะเน้นเรียบๆหรูๆก็จะเป็นลายเส้นๆตรงๆแบบนี้ สวยอีกแบบนะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Touring หนังเขาเนี่ยมันจะมีความนุ่มมากกว่าปกติพอสมควร เวลานั่งเนี่ยมันก็จะยืดๆคือนั่งสบายกว่าแน่นอน แล้วก็เดินได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ส่วนจุดที่ 5 จุดสุดท้ายก็คือนี่ตะแกรงถึงรุ่น Standard เขาจะไม่ให้บังลมหน้ามาให้ แต่เขาก็ยังแถมตะแกรงหลังมาให้ ซึ่งในรุ่น Touring นี่จะไม่มีตะแกรงหลัง ซึ่งตะแกรงหลังตัวนี้เป็นตะแกรงหลังแท้ๆจากเวสป้านะไอ้นี่ก็ให้มาจากโรงงานนะไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม อันนึงหลายตังค์นะ 3,000 กว่าบาทได้มั้งตัวนี้นะฮะสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุด 4 กิโล จริงๆมันรับน้ำหนักได้มากกว่า 4 กิโลนะ แต่เขาคำนวณมาแล้วว่าถ้าเกิดของที่มันมีน้ำหนักเกิน 4 กิโลมาใส่เข้าไป มันจะมีผลเรื่อง balance การทรงตัวของตัวรถ นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดท้ายมันหนักหน้ามันจะเบา มันจะขับยาก เขาเลยเขียนไว้ตรงนี้เลยว่าให้รับน้ำหนักได้สูงสุดอะไม่ควรเกิน 4 กิโล ส่วนด้านท้ายเหมือนกัน ไฟเลี้ยวไฟท้ายนี่เหมือนกันหมดเลย ไอ้คันนี้ก็จะแอบเห็นอย่างที่บอกตอนแรกเห็นไหมถ้าเกิดเป็นตัว Touring เนี่ยเขาจะตัดดำเขาตัดดำมาถึงตรงนี้เลยนะ สวยอีกแบบ ใครชอบออกแนวสปอร์ตหน่อยแนะนำเลยฮะ Touring ส่วนต่าง 5,500 นี่คุ้มแน่นอน และทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ จะทำออกมารุ่นละ 3 สีเท่านั้น ก็คือถ้ารุ่น Primavera ปัจจุบันเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 สี จะแบ่งออกเป็นรุ่น Touring 3 สี รุ่น Standard 3 สี และทั้ง 2 รุ่นนี้ไม่ทำสีมาซ้ำกันเลยแม้แต่สีเดียว ถ้าเกิดใครชอบสีเขียวมะนาวแบบนี้นะ จะถูกบังคับซื้อรุ่น Touring เลย เพราะรุ่น Touring เนี่ยจะมีสีเขียว สีฟ้าพาสเทล และก็สีครีมหรือสีเทานั่นเอง ส่วนรุ่น Standard นะครับจะมีสีขาว สีเทา และสีเขียวพาสเทล จะคนละเขียวกับตัวนี้ จะเป็นเขียวอ่อนๆ สวยอีกแบบ สีทั้ง 6 สีนี่ต้องบอกว่าสวยไม่แพ้กัน ใครชอบสีไหน อยากดูสีจริง แนะนำให้มาดูที่โชว์รูมนะครับ เพราะว่าที่โชว์รูมเวสป้ารัชดาเนี่ยมีรถครบทุกสี เพราะบางทีเรามาดูจากจอ ดูจากมือถือ ดูจากออนไลน์เนี่ยบอกเลยว่าสีมันจะไม่ตรง 100% หรอก มันจะมีเพี้ยนนิดๆ ลองดูฮะว่าส่วนแตกต่าง 5,500 บาท ตัวไหนเหมาะกับเรามากที่สุด เวสป้าจะมีโปรโมชั่นออกมาใหม่ทุกเดือน ซึ่งแต่ละเดือนนี้โปรโมชั่นจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ยังไงฝากติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆ ได้ที่ Facebook และ Line แอดเวสป้ารัชดาครับ และใครที่สนใจอยากจะได้รายละเอียดและข้อมูลของรถรุ่นต่างๆของ Vespa เพิ่มเติมอย่าพลาดฮะติดตามได้ที่ช่อง YouTube และ TikTok ของทาง Vespa Ratchada ได้เลยครับ หรือถ้าเกิดใครสะดวกโทรก็โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ 0865115021 อีกเบอร์หนึ่ง 0839881715 ครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ